สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น MacBook นะครับ เครื่อง 12 นิ้วโมเดลเครื่องเป็นปี 2015 โมเดลเป็น A1534 นะครับ เครื่องนี้จะเป็น MacBook อย่างเดียวนะครับจะไม่ได้ขึ้น ต่อท้ายด้วยAir หรือ Pro นะครับ เป็นตัวนี้มี gen เดียวนะครับ ไม่มี gen อื่นนะครับ ก็เครื่องนี้นะส่งเข้ามาในการเครื่องชาร์จไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเสียด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบชาร์จนะครับ มีปัญหาเวลาเสียบชาร์จเนี่ยตรงนี้จะเสียบได้แค่ด้านเดียวนะครับ พอพีอีกด้านหนึ่งนะครับ เครื่องจะชาร์จไม่เข้านะครับ จุดเสียจุดนี้นะครับเป็นอาการประจำรุ่นนะครับ ก็คือเสียในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ จุดที่เสียจะเป็นพวกชุดตัว IC ควบคุม USB นะครับหรือ IC ชาร์จอะไรพวกนี้นะครับ ก็ตอนนี้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็เปิดติดชาร์จเข้านะครับ แล้วก็ ชาร์จได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ในส่วนของตัว Type C นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดที่มีเครื่องอาการนี้นะครับ ก็ส่งให้ร้าน Smile IT Service ดูแลให้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไปด้วยนะครับ ตอนนี้ร้านมี 10 สาขาแล้วลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ